ในช่วงที่สองนะครับ พี่เด็กครับยุ่งกันใหญ่แล้ว
ครับ
สหรัฐ มันบอกว่า ปล่อยข่าวโซเชียลเลยว่า จีนขนอาวุธมาตั้งหลายตู้คอนเทนเนอร์มาช่วยเขมรให้ยิงเราคราวที่แล้วแล้วก็มีแล้วโอ้โหมีรูปเรือขนคอนเทนเนอร์มาอาวุธมาเอาทีแก้ตัวกันใหญ่เลยว่าเขาซื้อหรือเปล่าเขาให้หรือเปล่าวะแต่ขณะนี้ ยังเงียบอยู่แต่ว่าอาวุธมาน่าจะเชื่อได้แล้วว่ามาแต่ไม่รู้ว่ามาจากการสั่ง ของเขมรหรือว่าจีนช่วย สัญญาณไม่ดีสำหรับเราหรือเปล่าครับ
คือผมว่าเรากระต่ายตื่นตูมนะ
ครับ
แล้วก็เราเป็นคนที่ไปไหวหวั่นกับ การวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ เราไม่ได้ใช้สมองไต่ตรองดูเลย
ครับ
จีนเนี่ยกับเราเนี่ยนะ เรามีความสำคัญกับจีนเนี่ยมากกว่ากัมพูชาเนี่ยผมว่า50-1เลยนะ
โอ้โหเรานี้ ยาวนานมาก
เพราะว่าจีนเนี่ยถ้าเขาจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาเอาประโยชน์ของเขาเป็นหลักนะ
อ่า
อเมริกันก็ต้องเอาประโยชน์อเมริกันเป็นหลักนะ
ครับ
ของเราก็ต้องเอาประโยชน์เราเป็นหลัก
อืม
นะฮะ ส่วนฮุนเซนก็ต้องเอาประโยชน์ของเขาเป็นหลักไม่ใช่เขมรนะ
อืม อืม
<laughs> เขาของเขา
ของตัวฮุนเซน
นะ
ประเทศเขมรคือตัวฮุนเซน
ตอนนี้ถ้ามาเทียบดูว่า
อืม
ถ้าเราเนี่ย ถ้าเราเป็น เรือที่วิ่งโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
อืม
นะที่มันวิ่งขนส่งไปมาเนี่ย ของกัมพูชาเนี่ยเล็กกว่าเรือหางยาวอีก
อืม
แล้วจีนเนี่ยถ้าเขาจะคบเนี่ย
อืม
หรือเขาจะ โง่เนี่ยส่งอาวุธให้กัมพูชาเนี่ยต้องส่งขนาดไหนกัมพูชาถึงชนะไทยได้
อืม เออ
ต้องส่งขนาดไหน
เออปัญหานี้คำตอบดีมากต้องส่งขนาดไหนวะเนี่ย
ขนาดไหนแล้วเขาโง่ขนาดเขาไม่รู้หรือว่าการส่งเข้าไปก็หายหมด
เออ เออ เออ
หนึ่งการคอร์รัปชันนะ
อ่า
อาวุธที่ส่งไป
อืม
เท่าไหร่
อืม
อเมริกันไปรบในเวียดนามสิ่งที่มันทำแพ้สงครามเนี่ยคืออาวุธมันถูกขายไปที่อื่นหมด
อืม
บ้านเราอ้วนทุนทุกคนตอนนั้น
โอ้โหตอนนั้น M16 หาง่ายกระบอก3,000โอ้ย
เหล้ายาบาปลาปิ้งบุหรี่หมด
เอาหมดเลย
มันแก้ปัญหาเรื่องรั่วไหลไม่ได้ใช่ไหมน้ำมันน่ะ
ครับ อืม
เยอะแยะไปหมดเพราะนั้นเนี่ย คิดหรือว่ารัฐบาลจีนเนี่ย เขาจะไปส่งเสริมเวียด กัมพูชา เพื่อมารบกับไทย
อืม
แล้วเขาไม่รู้เหรือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นวันนี้ มันเป็นการข่าวของจีนเนี่ยการข่าวของ สีจิ้นผิงเนี่ย เขาต้องรู้หมดว่าใครอยู่ตรงไหน
อืม
ใครทำอะไร แล้วว่าระหว่างไทย กับกัมพูชาเนี่ยใครเป็นคนเริ่มต้น
อืม
แล้วเริ่มต้นยังไงเขาเพิ่งไปกวาดล้างจีนเทา เอาไปประหารชีวิตเอาเครื่องบินไปส่งเขาเป็นคนไปเบรกการเติบโตของศรีอนุวิน แล้ววันนี้เขาก็ทิ้ง มันจะขุดคลองไอ้ เตโช ฟูนันเตโช
อืม
100 กว่าโลเอง
อืม
จีนก็ไม่ให้ตังค์
เออจีนไม่ให้ตังค์แล้วไอ้เนี่ยชัวร์
ฮะช่วยเอาสมองไปไตร่ตรองกันหน่อยว่าไอ้ที่ทำตกใจจนชาวบ้านหวาดผวาไปหมดเนี่ยว่าโอ้ยถ้าจีนช่วยกัมพูชาเราจะอยู่ยังไงเนี่ย
ฮะ อืม อืม อืม
ไม่ต้องหรอก
อืม
ถ้าเขาช่วยจริงๆก็ต้องเอาทหารมารบด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
หรือไม่เขาก็ต้อง
เออ
ให้ทหารเวียดนามเข้ามา รับสัญญาณเข้ามาในกัมพูชาแล้วมาหาเรานะ
เออเออใช่
แต่นี้เวียดนาม กัมพูชากับเขมรก็เหมือนเรากับไทย
ครับ
แต่เพียงแต่มันไม่กล้าเห่าไปฝั่งนู้นเพราะเห่าไปฝั่งนู้นไม่ประโยชน์นี่มันไม่มีน้ำมันในอ่าวไทยให้แย่ง
อืมอืม เออเออใช่
มันไปท่านมันก็ไปทะเลาะกับนักเลงใหญ่แต่ว่าไม่ได้อะไร
แล้วเขมรเจอเวียดนามแพ้ทางนะ
แต่คราวนี้ ไอ้ฮุนเซนรู้ว่าในอ่าวไทยเนี่ยมีน้ำมันมหาศาล
อืม อืม
บางคนบอกโอ้โหใกล้ๆกับตะวันออกกลางเลย
อืม
ไอ้ตัวขุดเจาะน้ำมันมันอยู่ในอ่าวไทยอยู่แล้วคือของอเมริกัน คนไทยหลายหลายคนเลยมีความกระเฮี้ยนกระหือรือมากที่อยากจะไปร่วมมือกับเขมรแล้วขุดน้ำมันนี้มา
แน่นอน
ใช่ไหมฮะเพราะอะไรไหม เพราะโรงกลั่นน้ำมัน โรงกลั่นแก๊สที่เป็น ที่ต้อง support น้ำมัน ไฟฟ้าให้กับคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ถ้าเขาได้ซื้อได้ค่าได้เขาเชื้อเพลิงจากอ่าวไทยเนี่ยเขาจะประหยัดเท่าไหร่
อืม อ่า
มันจะรวยกันอีกเท่าไหร่
อืม
ไอ้หุ้นในบริษัทมันจะขึ้นมหาศาลแค่ไหน
อืม
นะไอ้ฮุนเซนถึงอยากจะได้ไทยออยล์
อืม
อยากจะได้ไทยออยล์เพื่อจะเข้ามาเพราะว่าถ้าได้ไทยออยล์แล้วมีการ แล้วก็ มันอาจจะยอมให้ไทยเข้าไปขุดแล้วเขาก็มีส่วนในไทยออยล์ด้วย
ครับอ่า
โดยเขมรก็อาจจะได้นิดหน่อย
อืม
ในเมื่อมันไปแบบครึ่งต่อครึ่งไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะคนไทยไม่ยอมรัฐบาลนางหงอหมดแล้วนะ
อืม
ถ้าคนไทยยอมมาป่านนี้ไปแล้วนะ
ใช่ครับหมดแล้ว
ไปแล้วแต่นี้คุณเซนอาจจะคิดว่า
ครับ
กูกำลังจะตายอยู่แล้วอายุก็มากแล้วน้ำมันก็ยังไม่เห็นเอาวะ ถ้าได้บางจากมาแล้วเขาถือหุ้นในบางจาก20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรก็ตามแต่ แล้วก็บางจากก็ น้ำมันเนี้ยเอาไทยขุดไปเลย
อืม
พอได้ถูกขึ้นฝั่งไทยเขาก็ได้หุ้นในบางจาก
อืม อ่าใช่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 
ใช่ไหมเขาได้ทางอ้อม เขมรแล้วก็ได้เงินไปใช้ละ
อืม
ผมว่า เรื่องสงครามก็ดี เรื่องในอ่าวไทยก็ดี เรื่องบางจากก็ดี ทั้งหมดรวมแล้วเป็นเรื่องเดียวกันหมด
คือรายได้
เป็นเรื่องเดียวกันหมด
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า วันที่เพื่อไทยเข้ามาตอนแรกก็บอกว่า มันเป็นเขตที่ทับซ้อนก็ต้องขุดเอาประโยชน์แบ่งกันคนละครึ่ง
ไม่ต้องไปคนพื้นที่เอามาเลยว่าแบ่งผลประโยชน์อย่างเดียว
ก็แล้วหนูอิงก็บอกว่า เกาะกูดเนี่ยเขมรเขาเว้นให้เราแล้วไง
ไว้ตรงหัว
แปลว่าทะเลนั้นเป็นของเขมรนี่
ใช่
ใช่ไหมแต่ไปติดที่รัชกาลที่9ท่านขีดเส้นไว้
ใช่ใช่ ขีดเส้นเลย
ในหลวงนี่ขีดเส้นใคร
กลางเรเดีย
ก็ข้ามไม่ได้ใช่ไหม
เอาใครจะข้ามนะ
แล้วท่านขีดบนกฎหมายสากล
ฮะครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสงครามคราวนี้เรื่องของบ่อนเรื่องของไอ้ปราสาท ไทยแดนทั้งหมดมันชี้ชัดไปในทะเลหมด
ครับ
คือไปเปิดอาณาเขตในทะเลถ้าเป็นของกัมพูชามันก็คุยกันง่าย
ครับ
ฝ่ายเราไปจอยกับเขามันก็หมู
อ่า
มึงเอาไปแล้วก็แบ่งเค้กมา
อ่า
ตอนนี้กลับกันวันนี้กัมพูชาอาจจะคิดว่า เองไปขุดดิแล้วแบ่งให้กู
เออเออกูสบายเลย
สลับตัวกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทีท่าของบางส่วนก็จะจ๊ะจ๋ากับเขมรอย่างเดียวกับฮุนเซนนะ
เออใช่ อ่า เอออ่า
จ๊ะจ๋ากันอย่างเดียวบางแสงก็แม้กระทั่งทหารบางส่วน ยังจะจ๊ะจ๋าเลยไหม
เอาทหารมากระจ้าจ๋าเนี่ยบ่อนเนี่ยบ่อนผ่านชายแดนชายแดนทหาร
ตอนนี้ไปติดที่แม่ทัพสองแกคนเดียว
เออ
ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นขวัญใจชาวบ้านมาเหอะมาเพราะ เขาไม่ได้ รู้เขาไม่ได้คุยเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่
แล้วเขาก็บอลเขาก็ไม่ได้ด้วย
อืมทำไม่ได้
นะฮะไอ้บอลสายตรงสายตะกูเนี่ยผมก็มันก็มาจากอะไรต่ออะไรในอดีตนะแล้วก็อยู่แค่ ติดห่างจากก็ติดบุรีรัมย์เป็นห่างกันเป็นกิโลนั่นแหละ
ครับ
นะ แล้วก็ มันมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแล้วทำไมทั้งไอ้คนไข่คนโตบุรีรัมย์ไม่มีใครเคยโวยวายแม้ประโยคเดียว
เออนี่
ทั้งที่เป็นเจ้าของแผ่นดินนะ
เออ
มีผู้แทนทั้งจังหวัดนะ
เหมาจังหวัดเลย
เคยเอื้อนเอ่ยอะไรไหม
อืม
ว่าเขามาอยู่บนดินแดนเราหรือว่าในเขตทับซ้อนไม่ควรจะมีอะไรนะไม่เลยเงียบสนิทแต่
อืม อืม
ข้างทางนี่ยังมีคาโนอยู่ติดบ้านเลยนะ
ครับ
ไม่เอาคาโนที่จะอยู่ในเมืองไทยมันไม่เอาเด็ดขาดหัวเด็ดตีนขาดไม่เอาเอา
เออ เออเอออ้าว
ประโยชน์ทับซ้อนว่ะนะ
ทับซ้อน <laughs>
แล้ววันนี้ ไม่เอาอีกเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใสเพื่อต่างไม่เอาโบรกเกอร์อีกโอ้กูคนดีสุดๆเลย
เออ เออไม่เอาบอกว่าโอ้โห เออ
แต่กัญชาโอเค
อากาชาโอเค
<laughs> โอ้
<laughs> เออ อ้ายวันนี้ มันสนุกดีนะครับ
แต่ท่าน
เรื่องไม่สำคัญทำ
บรรลุต้องอย่างเรื่องของจีนกับไทยเนี่ย ที่เราพูดค้างกันเนี่ยอย่าลืมนะ เขาทำสงคราม16วันนะจีน
อืม
ทำสงคราม16วัน
สั่งสอนเวียดนาม
เมื่อวันที่17กุมภา ถึง6มีนา2522
นั่นน่ะสั่งสอนเลยนะ
เขาเอาคนไปตายนะ
อืม
บุกเวียดนามตอนบน
อืม
เพราะว่าเวียดนามเนี่ยเอารถถังมาในลาวมาในเขมรเตรียมเข้าลาวละ
เข้าไทยนะ
ขณะที่มา ลาวคนบอกว่าขอเวลาแค่2วัน
ครับ
เขาจะเข้ากรุงเทพ
อืม
นะแล้ววันนั้นเนี่ย เพื่อน เจ้านายเราอ่ะเพื่อนรักสุดของเราวันนั้นน่ะคืออเมริกันบอกว่า
อืม
เขาหนีไปแล้วอ่ะ
อ่าหนีไปแล้วใช่
เขาทิ้งแล้ว
ใช่ใช่
เราจะขอใช้อาวุธเขาก็ไม่ให้ใช้
อืม
นะเขาไม่ให้ใช้ อาวุธที่เขาไปกองไว้ ผมจำได้สมัยท่านนายกเกรียงศักดิ์ ก็ไปกองไว้ ก็จะมีคนเอามาขายกับกองทัพไทย ผมก็เรียนผมก็บอกท่านนายกเกรียงศักดิ์บอกทำไมต้องขายมึงของเหลือไอ้
เออ
อเมริกันมันผิดอาวุธมันไม่เอาขนกลับเขาก็ค่าขนกลับมันแพงกับ
ครับ ค่า ค่าซ้ำใช่
อาวุธที่มันกองเหล็กที่มันทิ้งไว้
ใช่ใช่ครับ
เพราะนั้นขอมันฟรีๆเลย
เออ
รู้สึก 6,000 กว่าล้านปีประมาณปี 181920น่ะ
ครับ
ได้มาฟรีๆ
เออ
ได้มาฟรีๆเลยเพราะว่าอย่างหนำบินอุตภเปาเหมือนกัน
ฟรีเลย
มันขนมาสร้าง
อืม
แล้วพอสร้างเสร็จมันจะเอากลับทำไม
ก็มันต้องเอากลับก็ต้องทำลายดิครับเอาไปเลย
มันก็ทิ้งไว้ให้
เออ
แต่ไทยไปซื้อมานะ
เออ
<laughs> น่ารักมาก เนี่ยผมบอกว่าเขาตอมตายเขาเวลามีปัญหามาเขามาช่วยสมัยหนึ่ง น้ำมันเราขาดแคลนมาก
อืม
สมัยชาติชายมัน
อืม
ก็ขอให้เขาซื้อน้ำมันมิตรภาพจำได้ไหม
มิตรภาพจำได้
ฮะเขากับเราเนี่ยแน่นหนากันมากเพราะนั้นเรื่องที่เขาจะมาช่วยเขมร
อืม
เขาโง่ที่สุดเขาก็ไม่มา
<laughs>
ไม่มีให้เขมรยกแผ่นดินให้เขาอยู่เขายังไม่เอาเลย
เออ
ใช่ไหมฮะเขาไม่เอาเพราะนั้นอย่าไปเลอะเทอะเรื่องนี้
อืม
ไอ้การเป็นคนออกข่าวไอ้การเองจะเอาเรือรบไปจอดอยู่แล้วเนี่ยท่าเรือที่จีนสร้าง
ไอ้การ เออ ไอ้เหลี่ยมอ่ะเออไอ้จีนโมโหอยู่เนี่ย
ฮะ แล้วมนตรีกลาโหมก็ไปจ้าจ๋าแล้วไงทุกคนก็อยู่เพื่อประโยชน์ของตัวเอง
เอ อเนี่ย เออ
ยกเว้นเรา
ฮะ
ไงไม่ทุกคนอยู่ประโยชน์ของ ตัวเราเองแต่ไม่ใช่ประเทศไทย
อืม
เราก็เหมือนฮุนเซนน่ะ ประโยชน์ของเขมรไม่ใช่ประโยชน์ของฮุนเซนประโยชน์ของไทยก็ไม่ใช่ประโยชน์ของ
อืม
ผู้หลากมากดีบ้านเรา
อืม
ทุกคนคิดแต่เรื่องตัวเองหมด ไม่มีทั้ง สุจริต
อืม
ไม่มีทั้ง สามัคคี
อืม
<laughs> ไม่มีทั้งเสียสละ
ครบเครื่อง
ก็ ครบ
ทีนี้อย่างนี้ฮะพี่เดช
ครับ
ไอ ชาวบ้าน แถบกัมพูชาเนี่ย เขาน่าสงสารนะครับพี่เดชเขานอนเนี่ยเสียงที่มันบอกปืนลั่นเนี่ยแต่มันไม่ได้ลั่นหรอกเพราะมันยิงเป็นระยะระยะเขาขนของไว้ท้ายรถกระบะแล้วหนีกันทุกวันเนี่ย แล้วชีวิตพวกเขาจะอยู่กันอย่างนั้นเหรอครับ
ผมเคยเรียนไว้ในรายการที่เนี่ย
ครับ
ว่าไม่ต้องส่งเขากลับไปหรอก
อ่า
เมื่อเราขาดแรงงานเขาอยากแรงงานเอาเขาอยู่เราดูแลเขาไปเราไม่ได้ทะเลาะกับประชาชนเขมร
ครับ ครับ ครับ
คนไทยคนเขมรที่เป็นระดับประชาชนไม่ได้ทะเลาะกันเราทะเลาะกับฮุนเซนเท่านั้น
เออต้องแยกให้ออกนะใครศัตรู
ฮะ แล้วถ้าเขาอยู่กัน400,000 คนอยู่ในบ้านเราเนี่ย
อื
ผมว่าเขาจะสื่อสารไปหาคนในบ้านเขาเนี่ยมหาศาลเลยและในสุดถ้าคุณเซนอยากเป็นศัตรูกับไทยเนี่ยคนเขมรจะล้มเขาให้เราเอง
เออนอกจากออกหนีมาทำงานนี้อะไรแล้วหนีไม่ได้ก็ล้มมึงเลย
ฮะ แล้วก็มาอยู่นี่มานี่ละ
เออ
ผมก็บอกว่าถ้าเอาพวกนี้กลับไป400,000 คนมันก็เป็นคนหนุ่มคนสาววัยทำงานทั้งนั้น
อืม ครับ
พอไปถึงฮุนเซนเขาก็เอาเป็นทหาร
ก็ไปยิงเราอีกไอ้ชิบหายเออ
พอดาเขาฝึกมา 6-7 เดือนเขาก็
เออเออ
วิ่งมาให้เราฆ่า
เออเออ
ไอ้เราฆ่าเขาไปด้วยแต่เราก็ต้องตายด้วย
อ่าใช่อ่าอ่า
ใช่ไหม ก็เอาไว้ที่นี่แหละ
อืม
นะ
อืม
แล้วทหารเขมรคนไหนอยากจะเป็น ทหารเนี่ยช่วยรบเราเป็นทหารรับจ้างเราจ้างเล
อ้าวนักรบชุดดำเลยเออเอาเราทำได้นักรบชุดดำไงเออทหารพราน
ย จ้างเลย ก็ ได้ฮะ ก็เหมือนรัสเซียน่ะที่มันมีทหารรับจ้างก็เอ้าเขาคนกัมพูชาที่ไม่ชอบฮุนเซนอยากจะแก้อยากจะให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยแบบเราไหมแบบเราไหม
เออ
มาฝึกอะไร ก็เป็น ทหารกัมพูชานอกประเทศที่ไม่ชอบฮุนเซนโอ้สนุกไหม
เอออันนี้ดีน่าจะทำแล้วก็มาร่วมกับทหารพรานชุดดำเราเลยเออนั่นเก่งกว่าทหารจริงอีกเพราะแม่งอยู่ในป่าในเขารบอิสระ
ชุดดำเรา ฮะ เท่านี้แหละ
เออ
นั่นอ้วกแตก
เออ
รบไม่เป็นนะมือหมูป้าไม่ต้องทหารไทยไม่ต้องตายสักคนหนึ่ง
เออเออ
ก็จ้างไปเลยเอาไปเดือนละ20,000เอาไปทหารเขมรมาเป็นไปชุดไปรับไปดูปะออกไปรบ
อืม
มันก็ถืออาวุธเล็กไปเนี่ยมันจะเป็นภัยกับเราได้ไง
อืม ใช่
ใช่ไหม
โอ้โหแล้วมันอยู่ในป่าคล่องเลย
แล้วเราก็ต้องฝึกเอาให้ดีพูดภาษาไทยได้นะเว้ยเอาไว้ก่อน
อ่ะ อ่ะ
ถ้าเป็นทหารรับเขมรรับจ้างเราในเราพูดภาษาไทยชัดไหมชัดร้องเพลงจบไหมเพลงชาติจบนะโอเคไปฝึกทหาร
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า ไปเลยอ่า
แล้วเราก็เอาใน10ใน10ใน10ในร้อยเราไปคุมเป็นหน่วยๆไป
อืมอืม
ผมว่าพวกเขาก็อยากจะกู้ชาตินะ
อืม
เขาก็อยากจะกู้ชาติ
โทษมันเดือดร้อนจริงๆมันเดือดร้อนจริงๆครับพี่เดชไอ
จากอำนาจเผด็จการ โอกาสมีแต่เราใช้ไม่เป็นถูกไหม
เออเนี่ยอย่างที่พี่เดชว่าเลยเพราะว่าไอ้พวกลูกน้องเราเนี่ยอยู่กองกำลังจันทบุรีตราดเนี่ยมันใกล้ชิดมันบอกทางโน้นน่ะลำบากมากอดอยากมากหาของอะไรก็ไม่ได้มันไม่อยากจะอยู่กับคุณเซนแล้ว
ฮะ ผมก็ไม่อยากจะบอกว่ากองทัพเราเนี่ย ทหารที่ไปนั่งเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย ไปจากนั่งโต๊ะไปหมดส่วนใหญ่ก็ไปนั่งโต๊ะไปขึ้นใหญ่เลยตามโต๊ะไต่ตามเต้าตามโต๊ะไปหมด
อืม เออ
เหมาเจ๋อตุงชนะเจียงไคเชก ในร้อยของ อเมริกันเลยนะ
อ่า
เหมาเจ๋อตุงเป็นชาวนาแล้วเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดนะ
เออ ทหารก็ไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
เออ
วงเหยียนเกียบที่ชนะไอ้กันเป็นชาติเป็นคนชาติเดียวที่ ชาติแรกที่ชนะสงครามไอ้กัน
โดยเป็นแค่ครูประชาบาลในเมืองไทย
แล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือก็แก๊กอย่างกับผมนี่แหละ
<laughs> เออ เออ
นะเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์นะฮะก็เขียนก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้แหละแต่เป็น
เออ เออ
แม่ทัพใหญ่ที่ทำสงครามชนะอเมริกันแบบ
เบ็ดเสร็จนะ
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จหนีหมดเลย
แบบเบ็ดเสร็จเลย
อ่า
นะนี่ก็ใช่
อืม
ผมบอกว่า การรบบางทีเราก็ต้องทิ้งตำราไปมั่ง อย่างที่ผมบอกอะเอาเกลือจิ้มเกลือสิ
อืมต้องเกลือจิ้มเกลือ
มีตั้ง 400,000 คน
เออ
จริงๆแล้วไอ้400,000 คนมันมากกว่าที่อยู่ในกระเป๋านะเพราะมันคนหนุ่มคนสาวหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วไอ้400,000 คนมีพ่อมีแม่อีก
เออ
เป็นล้านล้านคนนะ
เออใช่
แล้วเราเองก็ แต่ความบังเอิญน่ะรัฐบาลที่เรามีมาแต่เก่าเนี่ยมันเป็นรัฐบาลที่ว่าสนิทที่ชอบกับฮุนเซนเนี่ย
อืม
นะ ถ้าเป็นรัฐบาลที่เห็นว่าฮุนเซนเป็นศัตรูกับประเทศไทยไม่ใช่ประเขมรนะวันนี้เราพยายามให้เขมรเป็นศัตรูกับเรานะซึ่งผิดนะ
อืม อ่า ต้องฮุนเซน
ต้องฮุนเซน
เออ
ฮะต้องฮุนเซนเราด่าเขมรทั้งแผ่นดินแต่ไม่ใช่เราทะเลาะกับฮุนเซนเท่านั้น
อืม ใช่
นะเพราะว่านั้นเนี่ยเอา พวกคุณ400,000 คนอยากให้ชาติคุณเจริญคุณกลับไปดิ
อืม
อ่ะมาผมฝึกให้อาวุธเอาไป
อืม
ผมว่า แค่กองร้อยแรกคุณเซนก็ยอมกับเราทุกอย่างแล้ว
อืมใช่
ไม่ได้เห่าหอนแบบนี้หรอก
ใช่
แค่เราตั้งกองทัพเขมรนอกประเทศ
อืม
เขาก็รู้ว่าไอ้นี่คือ อาวุธที่จะพิฆาตเขา วันนั้นแหละแมงอ่อนเอง
อืม เออ
จ๊ะจ๋าเลยรับรองอะไรก็ได้พี่ไทยขอเข้ามาแล้วกัน
เออ อืมใช่
มันไม่เห่าอย่างนี้หรอกฮะเพราะเรามีเขมร
ใช่
3-4 แสนคนติดอาวุธเข้าไปในกัมพูชาจะเหลือเหรอ
ใช่
เอาแค่มาเดินตีมือเปล่าแสนคนก็ไปแล้ว
ใช่
มาคอส เสียชีวิตเป็นไปกันที่ไหนล่ะ
เออ
ก็ไอ้คนเดินเนปาลวันนี้เท่าไหร่ศรีลังกาเท่าไหร่เขาคนแสนคนเดินนั่นแหละ
ก็เนปาลน่ะ เกลี้ยงเลยนะเมียนายกตายในบ้านแม่งเผาซะเลยเวร
ไอ้เราเล่นกันอย่างเงี้ยนะ
เออ
เล่นกันอย่างเงี้ยนะมันจะไปถึงเนปาลสวรรค์
เออ
เพราะอะไรไหม หัวสวนี่ มีใครบอกไม่ผิดบ้างอะ ทั้งโลก
ผมดูเนชั่นนะเอ่ยชื่อเขาเลยผมชอบมากบอกกูอยู่บนดาวอังคารมองมายังรู้ว่าโกงเลยแต่กกตไม่รู้เว้ยเออ
ใช่ไหม
เออ
คำพิพากษาของ ศาลฎีกาก็ชัดวันนี้ ไล่ฟ้องทีละแปลง กี่ปีจบอ่ะ
ก็ ลูกพี่เดชบวชยังไม่จบเลย <laughs> หลานบวช
ผมว่าถ้าฟ้องทีละแปลงนะอีก 100 ปี
เออ เป็นร้อยปีอะโอ้โห
ก็แปลงสำคัญสำคัญมันถูกฟ้องแปลงสุดท้ายนี่
อ่าใช่ใช่ ใช่
โอ้น่า อย่าเล่นกันอย่างนี้เลยมันจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายกับนี่เยอะข้างหน้าอนาคต
แล้ว วันนี้ เนปาลเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า นักการเมืองลูกนักการเมืองย้ำเลยมันอยู่ในไฮโซสังคมชั้นสูงใช้ของแบรนด์เนมจนคนมันทนไม่ได้อะพี่เดช เอ้ยเหมือนเมืองไทยไหมนะ
ก็ถ้าเทียบกับตระกูล เอาแค่นั่งรถเข้าไปในรัฐสภาเราก็เห็นแล้วว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน
เออ เออ
นะ
เนี่ย
ก็ ไปดูแล้วกันรถทุกรถหรูอยู่นั้นทั้งหมดนะ
อืม
มันทำให้เราความยากจนเนี่ยมันกำลังก่อวอร์ดกันมากมายเลย
อืม
แล้วก็ถ้าเรามาเล่นเรื่องที่สะเทือนจิตใจเนี่ย
อืม
นะแล้วก็ใช้อำนาจลากไปอำนาจลากมาเนี่ย ผมว่าอย่างเงี้ยอย่างกรณีหลายๆกรณีอย่าง
อืม
DSI ก็ดีอย่างกกต.ก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันจะนำไปตรงนั้นแหละ ผมว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ในฐานะที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเห็นการปฏิวัติมายาวนานเห็นการประท้วงจนไล่รัฐบาลจอมพลถนอมออกไปประท้วงไล่ใครตะใครออกไปแล้ววันนี้เนี่ยสวที่มีความผิดขนาดนี้ ยังมังงุมมังงาหราอีก8 ปียังไม่เสร็จเลยหมดไปแล้วก็ยังไม่ได้ที่ดินเขากระโดงก็ยังไม่ได้เอาพายก็ไม่มีเรื่องอะไรอยู่กันอย่างเงี้ย จะอยู่ได้หรือครับ
สถานการณ์ตอนนี้ของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าเรื่องของการเสพสุขของผู้แทน ของคนในรัฐสภา
ครับ
เรื่องความ เรื่องการยุแหย่ให้ทหารกับทหารเกลียดกันเองที่เรากำลังทำกันอยู่
อืม
โดยสื่อเนี่ยนะ
อ่า
ยกแม่ทัพสองกดแม่ทัพหนึ่งอะไรก็ตามแต่นะ
อ่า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 
มันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนก่อนจะเกิด 14 ตุลาคม
อ๋อรุ่นนี้รู้ เกิดก่อนเลย
มันเป็นเหตุการณ์ก่อน 14 ตุลาคมเพราะผมเนี่ยมาทำงานการเมืองเนี่ยในฐานะนักข่าวเนี่ยปี
อ่า
12 แล้วก็
อ๋อ
16 เกิด วันมหาวิปโยค
มหาวิปโยคอ่า
แล้ววันพอเราปี 12 เนี่ย เราก็ออกจากครอบครัวทหารไปเป็นนักข่าว
ครับ ครับ
นะความรู้สึกเราก็เป็นครอบครัวทหารอยู่ เพราะเราไม่รู้จักนักข่าวไม่รู้จักเรื่องอะไรอะไรที่เป็นฝั่งเนี่ย
อ่า ครับ
เรารู้แต่ว่าเรามาจากครอบครัวทหาร เราก็เห็นว่าตอนนั้นทหารก็เป็นอย่างเงี้ยม้าล่าปืนจำได้ไหม
อืม อ่าอ่า
ใช่ไหมตอนนั้นเป็นม้าล่าปืนอันนี้มันกองทัพ 12 เลยนะ
อ่าใช่
มันยิ่งกว่าล่าปืนนะเพราะอันนี้ม้าล่าปืนไม่รู้อาวุธที่ไหนนะ
อ่า ใช่ใช่
และอาวุธคนละแบบ
ก็ใช่
แต่พอเป็น 12เนี่ยอาวุธเหมือนกันนะ
มาเหมือนกันเลยใช่
เหมือนกันเพราะนั้นวันนี้สื่อพยายามทำกองทัพ1 2 พยายามแยก
อ่า อืม
นี่ก็ด้านของสื่อด้านของข่าวไม่ต้องพูดถึงด้านของหนังสือพิมพ์ไม่ต้องพูดถึง วันนี้สื่อทั้งหลายแหละ เกาะมุมคนละมุมเล่น
อืม
เรียกว่า ความจริงมีหนึ่งเดียวคือความจริงของกู
เออของกู
<laughs> ความจริงมีหนึ่งเดียวแต่ความจริงของกูนะอีกคนกูไม่เอา
<laughs> กูเออ เออกูไม่เอาใช่
<laughs> นะก็โอเคละ
อ่า
วันนี้พี่ทิกกับพี่สนธิยาก็เริ่มรบกันในจอละ
อ่าใส่กัน
ใช่ไหมฮะ
ไอ้ต้อยไอ้ต้อยเออ
ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยแม้แต่ความณรงค์มาลื้อป้อม
เออ
ลงพาดหัวตัวยักษ์ทุกฉบับแต่ไม่มีคดี
เออเออ เออ
ไม่มีคดี ตึกสตงถล่มไม่มีคดี
อ่า
ถนนยุบ
ไม่มีคดี
ทัดท่อประปา
ไม่มีคดี
ท่อประปาแตก
เออแล้วถามว่าบริษัททำบริษัทชิโนไทยใช่ไหม นายกเดินหนีเออ
ใช่ก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมวลกลางทางความขุ่นมัว
อืม
ในท่ามกลางความอดอยากแต่ไม่หิวโหยนะ
อืม
เราอดอยากอดเที่ยว อดใช้ของอดไม่มีความสุข
อืม
แต่เรายังไม่ถึงอดอยากปากแห้งนะ
อืม
แต่จากนี้ไปความอดอยากปากแห้งมันจะมานะ
อืม
ความอยากได้อยากมีเนี่ยมันหมดจบไปแล้วอ่ะ
อืม
มันคือไม่ถึงไม่แย่แล้วอ่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ว่า อดอยากปากแห้งซึ่งใกล้เข้ามาละเพราะอาหารมันมาขายของไม่ได้ตอนนี้ทำไงอ่ะ
อืม
ตอนนี้ถ้าเราอยากจะหาความรู้ในด้านนี้เบื้องต้นกรุณาเปิดไปในมือถือนะ
ครับ
แล้วก็กดเข้าไป ดูว่าผู้หญิงเด็กๆหลายๆที่อยู่ในจอเนี่ยที่เสนอขายบริการทางเพศเนี่ย
โอ้เยอะมากเลยทำไมงั้นล่ะฮะ
ทุกหัวระแหง
เออเยอะมาก
แล้วราคาเนี่ยมันต่ำเตี้ยมาก
อ่า
ต่ำเตี้ยมาก ไม่ใช่ผมสัปดนนะ ของเราเนี่ยเราก็อยู่กับมือถือ
เออ
เราต้องเข้าไปทุกซอกทุกมุมของมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราก็ไปเห็นสิ่งนี้เป็นประหลอดวัด
อืม
สิ่งนี้เป็นเข็มวัดสิ่งนี้จะบอกว่าอัตราหัวใจทางเศรษฐกิจเราเนี่ยเต้นแผ่วเต้นแรง
อืมอืม
ถ้า เขาเธอขายบริการกันอย่างง่ายๆราคาถูกๆเข้าไปว่า ยับเยินแล้ว
อืม
ยับเยินแล้วเราผมเป็นหนุ่มๆเราก็คงไปนะไปเกาหลีตอนที่มันยังเลิกรบกันใหม่ๆ
ใช่
โอ้โหทหารไทยเป็นราชาเลยไหม
ผมก็ไปเมียอารีผมก็ไปเปโถที่ไต้หวัน
เรื่องนี้ไปเลย
นะฮะ ไม่มี
ผมเคยไปช่วงหนึ่งเนี่ยผมเคยไปตอนหนุ่มๆผมไปผลหนึ่งเนี่ย
<laughs> อ่า
เขาก็เอาละ มันก็คุยกันได้นะก็เอามีผู้หญิงมาก็คิดไป อีกไม่กี่ปีไปวันนี้ถ้าไปนะครับ500 เหรียญยังไม่มีผู้หญิงเลยนะ
อ่า
ในนู้นนะ
เรื่องจริง
55,000
อ่า
ไม่มีแต่ที่นี่1,500เยอะแยะไปหมด
ใช่
จบกันตรงนี้พอนะ
เอาอีกนิดอีกนิดนึงแบบพูดถึงมัน เกาหลีเนี่ยมันนิยม KTV คือคาราโอเกะแล้วก็มีห้องแล้วก็
อืม
ทำอะไรได้อีกหลายอย่างอะจนครบวงจรอะมาเปิดเมืองไทยเต็มไปหมดเลย
อ่า อืม
ผมก็สงสัย ว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่เปิดเกาหลีมันบอกเกาหลีไม่ครบวงจร KTV ได้แต่ร้องเพลง ครบวงจรมานี่มันเลยมาเปิดเกาหลีเป็นเจ้าของหมดเลยพี่เดช
อืม
หมดเลยแล้วอย่างพี่เดชว่าเนี่ย ไปเดินวันหลังเราไปด้วยกันแล้วเราจะช้ำใจไอเด็กรุ่นน้องบอกเสียใจด้วยนะลุงของลุงอะของดีราคาแพง
ผมรู้เลยว่า
ของผมอะของดีราคาถูกเออ
มีพวกการรุ่นเก่าๆเล่าให้ผมฟังเนี่ยตอนที่ไปรบที่อาลีดังเนี่ยนะ
อ่า อ่า
เป็นมี พอไปถึงก็มีผู้หญิงเกาหลีเนี่ยเดินแบบมายืนให้มองเลยเต็มห้องเลยแล้วก็เลือกเอาแต่วันนี้เกาหลีมาตีกอล์ฟเมืองไทยผู้หญิงไทยยืนยาวให้เกาหลีเลือก
ใช่ใช่เรื่องจริงเลยนะ KTV เนี่ยเป็นอย่างนี้จริงยืนยาวให้เลือกเป็นแบบนั้นเลยฮะแล้วเด็กพวกเนี้ย ได้เพิ่มอีกนิดหนึ่งถ้าพูดเกาหลีได้โอ้โหมันเรียนกันชิบหายเลยพี่เดช
มันเป็นการหัวเราะอย่างเศร้าๆ
นะไอ้นี่มันมาหนักแล้วนะเป็นสัญญาณไม่ดีนะ
<laughs> อ๋อมันหนักหนามากฮะมากมาก
โอ้โหนี่นะครับรายการคุยกับพี่เด็ดพญาไม้ได้เยอะเลยนะครับไอ้นี่เป็นดัชนีบอกเหตุเลยว่าคนพูดกันเยอะเลยครับมาบอกผมบอกว่าเสียดายด้วยนะพี่เสียดายด้วยนะลุงลุงของดีราคาแพงถ้าลุงยังอายุอ่อนกันสัก40 ปีของดีราคาถูก
เราเกิดมาเร็วไป
ยุคมัน เกิดมาเร็ว <laughs> เอาละครับได้การเมืองและได้สนุกด้วยของพี่เด็ดมาออกก็อย่างนี้แหละครับแหมแฟนดูกันตรึมเลยนะครับ เวลาหมดแล้วนะครับผมกับพี่เด็ดต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ